อาตมาพระครูธรรมปรีชากร วิ นะครับเป็นเจ้าวาดวัดแหลมทอง อยู่ในเขตเทศบาลนครแหลมฉบังนะครับ อดีตเป็นเจ้าคณะตำบล ทุ่งสุขาตำบลแหลมฉบังครับ
อาตมาภาพพระกิตติทัศน์สิริปัญโยเป็นพระลูกวัดของวัดแหลมทอง ปัจจุบันก็จำพรรษาอยู่ที่วัดแหลมทอง แล้วก็ขณะนี้ก็ยังศึกษา หลักสูตรพระธรรมทูตสายต่างประเทศสังกัดวัดแหลมทอง ซึ่งศึกษาอยู่ที่มจร.
วัตถุประสงค์ที่มาในวันนี้ก็ได้ รับคำแนะนำจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครู สุภาจาโรนะฮะ
จระโสภิต
มารับ การสนับสนุนพระสมเด็จนะฮะ ที่คิดว่าจะได้รับจากทางนี้ไปเพื่อเอาไปให้ผู้คนเนี่ยได้บูชา และเมื่อได้บูชาแล้วเนี่ยจตุปัจจัยก็จะได้นำมาสร้าง กุฏิแทนกุฏิหลังเก่าที่มัน โยแล้วนะครับหรือว่าจะล้มนะเอียง ก็จะสร้างขึ้นใหม่นะครับ มี ราคาในค่าก่อสร้างเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก2.5 ล้านถึง3 ล้านบาทครับ ก็กำลังดำเนินจริงๆตอนนี้ก็เดิมดำเนินการ เจาะเข็มเทเสาแล้วนะครับ ก็จะได้ดำเนินการ เทรากฐานเทคาน สืบต่อไปเป็นทรงไทยนะใต้ถุนโล่ง นะเป็นเสาไม้เดือนไม้ครับ ทำด้วยไม้ นะ
ครับ กุฏิเก่าเป็นไงบ้างครับกุฏิเก่า
อาตมามาอยู่วัดแหลมทองปี 2537 นะครับ ปีนั้นมาวัดแหลมทองเนี่ยก็ไม่ได้มาเป็นเจ้าวาดแต่ว่าจะมาช่วยในการสร้างอุโบสถ นะวัดนี้เป็นวัดที่ถือว่ายากจนนะเพราะว่าตอนปี 2537 อาตมาภาพมาช่วยสร้างโบสถ์เนี่ยมีเงิน ให้ใช้อยู่ที่ 5,700 บาทนะครับ แล้วก็อาตมาก็มาอยู่ก็มาสร้างกุฏิใช้ไม้ลัง ที่เป็นลัง ที่เขา เอาเครื่องมือมาจากต่างประเทศมาสร้างโรงงานกันก็ไปเก็บลังมาแล้วก็มาทำ ใช้ โครงสร้างไม้เศษเหล่านั้นแล้วก็ใช้ไม้ไผ่ ผ่าซีกตีข้างฝา หลังคาก็มุงด้วยหญ้าคาครับ ก็ใช้อยู่ได้ ประมาณสักเกือบ3 ปียาคาก็ผุ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นมุงจาก ก็อยู่ได้อีก4 ปี แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสังกะสีครับแต่ว่าก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าไม้ไผ่นั้นมันเป็นมอด อาตมาเป็นภูมิแพ้ เวลาลมพัดมาหรือว่ามีการโยกอะไรบางสันเนี่ยมันก็จะฟุ้ง ก็จะเป็นภูมิแพ้หนักนะครับ และต่อมานั้นพอดีมีคนถวาย บ้านเขาเรียกว่าบ้านน็อกดาวน์นะครับบ้านน็อกดาวน์ก็ไปรื้อมาแล้วก็เลยได้ไปอยู่หลังนั้นครับแต่ว่าบ้านนี้เกิดกุฏิเนี่ย เสาไม่ได้ลงดินเนี่ยเพราะว่า ในการทำเดิมของเขาเนี่ยก็ตั้งอยู่บนพื้น ที่เราเทปูนรองรับ ทีนี้ปัจจุบันนี้ก็ <laughs> มันโยครับ โยไปทางทิศตะวันตกก็อาตมาภาพก็ไม่รู้เรื่องว่า กุฏิมันโยก็คิดว่าประตูตก แต่เอาช่างมาทำครั้งแรกทำไปแล้วครั้งหนึ่ง นะแล้วต่อมาก็ตกอีกก็ให้ช่างที่เก่งมากด้วยจังหวัดระยองมาทำกำแพงวัดก็เลยให้ไปดูเขาบอกว่าไม่ได้นี่มันกุฏิมันจะล้มกุฏิมันจะล้มแล้วนี่มันเอ็นแล้ว ก็เลยเถียงกันเขาบอกว่าไม่ใช่เชื่อผมที่เขาก็เอาระดับน้ำเอาดิ่งมาดิ่งและประมาณปรากฏว่าล้มไปแล้วประมาณสัก10 เซนครับ เขาก็พูดว่าระวังนะเนี่ยมันจะล้มทับ ก็เลยคิดว่างั้นก็ เขาก็บอกว่าสร้างใหม่ดีกว่า ก็เลยคิดสร้างครับ แต่จริงอาตมาก็อยู่ในสมถะหมายความว่าอยู่พอประมาณทุกวันนี้ก็นอนกดอยู่ นะมีกดเป็นที่นอนนะครับปูเสื่อนอนทีนี้ว่าออกแบบเองนะครับเป็นวิศวกะสถาปนิก ก็ออกแบบหลังเล็กๆนั่นแหละ ฟ้าง ประมาณสัก4 เมตร คูณ6 เมตรประมาณนี้ทีนี้อยู่มา3 ปีก็ยังไม่ได้ทำสักทีหนึ่งก็เลย มาคิดว่าตอนนี้เราอายุก็63แล้วเข้า64นี่พระที่เดี๋ยวเราก็คงจะตายอยู่ไม่นานเช่นอายุ80เนี่ยก็อีก10 กว่าปีเอง ตายแล้วนี่เจ้าวาดองค์ใหม่เนี่ยเขาจะอยู่ได้แบบเราหรือเปล่า ก็เลยต้องออกแบบใหม่ครับเพื่อรองรับผู้ที่อยู่องค์ต่อไป แล้วก็หาจุดตำแหน่งในหลักการของศาสตร์บางอย่างที่เขาเรียกว่าฮวงจุ้ยอะไรเนี่ยครับ มีอยู่ก็หาจุดตำแหน่งที่ดีแล้วก็เขียนแบบขนาดขยายอีกหน่อยหนึ่ง นะครับก็เลย ราคาก็จากล้านกว่าบาทก็กลายเป็นประมาณนะครับว่า น่าจะ2.5 ล้านขึ้นถึง3 ล้านนะครับพอดีมาเจอกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ครู
พระครู
อ่า
สุภานะครับ ก็ท่านแนะนำว่าท่านได้พระสมเด็จไปแล้วก็เพื่อเอาไปให้ คนได้บูชาแล้วก็จะได้ปัจจัยมานะสร้างกุฏิ ซึ่งปัจจุบันนี้ทางวัดเองก็มีทุนอยู่ 300,000 กว่าบาท 400,000 บาททั้งวัดเลยนะครับทั้งวัดไม่ใช่เฉพาะทุนสร้างกุฏินะการใช้จ่ายทั้งวัดเนี่ย
เป็นเงินหมุนเวียนในวัด
อยู่ ประมาณนั้นแค่นั้นเองเพราะนั้นเราก็จริงๆไม่อยากไปบอกบุญใครนะครับ เพราะว่าก็บอกบุญเข้ามาตั้งหลายปีแล้วนะจากเงิน 5,700 บาทเนี่ยครับ ก็ตอนนี้ก็เลยมาครับมาที่นี่ เพื่อได้รับความเมตตาจาก ที่นี่ครับ ก็หวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับ บัญชีไทยพาณิชย์นะครับ 437 0 4 3 8 7 4 1 ครับวัดแหลมทองครับ
ครับผม
บัญชีวัดแหลมทอง
สำหรับเบอร์โทรติดต่อครับผม
เบอร์โทรติดต่อก็ 061 979 5191 ครับ
ชื่อครับ
ชื่อพระครูธรรมปรีชากรนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอรัตนาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระอริยสงฆ์เจ้า คุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุณสมเด็จโตคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเหล่าทวยเทพเทวาเทวดาทั้งหลาย มีพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาฬชาตุโรกบาลทั้งสี่พระภูมิเจ้าที่แม่นางธรณีผีบ้านผีเรือนเจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าป่าเจ้าเขา เหล่าทวยเทพทั้งหลายผู้มีฤทธานุภาพมาก ขอให้ท่านทั้งหลายจงมาอำนวยอวยชัยอำนวยอวยพรให้สถานที่แห่งนี้มีคุณโยม ฟ้า
ขอ
ที่มีจิตใจอันเป็นบุญเป็นกุศลพร้อมด้วยวงวานบริวารทั้งหลายทั้งครอบครัว ก็ขอให้อยู่ดีมีสุขไร้ทุกโรคาพยาธิ ไปไหนไปดีมาดีคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาไปดีมาดีเจริญแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีคนรักใคร่นับถือจงเป็นผู้มีอำนาจวาสนามีบารมีมีสติปัญญาสามารถ เฉลียวฉลาดรู้ธรรมทั้งหลายทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ